สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ คลิปนี้มีพระให้ดูหลายองค์ครับ องค์แรกก็พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองแต่ลาง พระสภาพนี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นและจะคุ้นตา เห็นเม็ดทราย มีปูนมีทรายแต่เม็ดทรายที่เป็นทรายแม่น้ำที่เป็นหลากสีนะคนก็ไปเข้าใจว่า เป็นมวลสาร ลางยังไม่ได้แต่งครับยังไม่ได้แต่งผิวครับลาง ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบพระเครื่อง ต้องเคยเห็น แน่นอนนะทั่วประเทศ ประเทศไทย คนขายวัตถุมงคล หรือที่เรียกว่าคนขายพระก็ได้ครับตรงๆเลยไม่ต้องคนให้เช่าหรอก คนขาย คนขายก็มีหลายระดับ ก็มีเซียนห้างก็คืออยู่ที่ ห้างแถวๆงามวงวานอะไรนะก็มีหลายห้างนะ ย้ำนะครับไม่ได้ว่าใครเป็นพิเศษ พูดทั่วๆไป พอเป็นตลาดพระติดแอร์ ชื่อเสียงโด่งดังคนขายก็ ก็ขายแหละครับ อยู่ได้ด้วยการขาย เป็นพ่อค้าไง แต่ว่าคนพวกนี้ มีข้อข้อที่น่าตำหนิอย่างหนึ่งนะ ทำให้ประชาชนเนี่ย สับสน ไปเขียนว่ารับเช่า คือรับซื้อมีอย่างนี้ผมให้ห้าล้าน ซึ่งมันไม่จริง ทีนี้ คุณผู้ชมที่เคยไปเดินบนห้างนะ มีอย่างนี้ผมให้ห้าล้านให้สิบล้านโอ้ยพระอย่างนี้นะสมเด็จอย่างนี้ ต่ำๆต้องห้าห้าล้านบาท แต่คนพวกนี้มันพูดซะจนจนลืมไป ไม่ได้หันไปมองรอบตัวรอบกายเลยร้านคุณก็เต็มไปหมดเลยนะเพื่อพักพวกกันนะ ก็วางขายเหมือนกัน แล้วทำไมไม่ไปซื้อกันเอง มันขัดแย้งอ่ะ ก็ไปขายที่ห้าล้านอ่ะหรือว่า ร้านแต่ละร้านแม้กระทั่งร้านติดกันร้านตรงข้ามกันเนี่ย ทางใครทางมันเล่นพระกันคนละทาง ของเขาบอกแท้แต่ของผมบอกว่าของเขาไม่น่าใช่ต้องใช่ของผมแต่อย่าลืมนะมันมันสมาคมเดียวกันนะ อย่างนี้มั่วดิ อ้าวองค์ต่อไปครับล้างเหมือนกันครับพระพิมพ์ใหญ่ เนี่ยนี้ล้างเยอะ ทีนี้ ต่างจังหวัด ตามวัดตามศูนย์พระเครื่องอะไรกันแล้วแต่นะที่รวมๆกัน ต่างจังหวัด ก็จะมีลักษณะเป็นแผงพระ ก็คือเหมือนแผงค้าขายอ่ะก็จะมี คนขาย เป็นเป็นตู้สี่เหลี่ยมเหมือนเป็นกล่องก็ได้เป็น กระจก หิ้วไปอะไรไปแล้วก็ไปวางแบ สินค้านั่นคือ พระเครื่อง คิดว่าเขาขายพระแท้หรือพระปลอม คุณผู้ชมที่ไปเดินดูนะอย่างเช่นตลาด นครปฐมอยุธยานครราชสีมา ทั่วประเทศแหละครับ คุณผู้ชมคิดว่า เขาขายพระแท้หรือพระปลอม อ้าวตัวอย่างง่ายๆเลยพระสมเด็จเนี่ย พระพิมพ์สมเด็จเนี่ย ที่วางๆกันเยอะๆนะทั่วประเทศนะตามแผงพระ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอม พระปลอมครับ พระปลอมทั้งนั้นแหละ อ้าวแล้วทำไมเขาขายอ่ะ คุณผู้ชมไปไปเดินดูนะ เขาขายเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อย สองร้อย พันหนึ่งราคาไม่เกินนี้ แต่งสวยๆหน่อยนะใครเก่งวิชาแต่งพระ ก็ใส่ตลับใส่อะไรกรอบสีทองแล้วก็อัพราคา ดูดีดูอะไรถ่ายรูปมาโชว์ หลักพันหลักหลายพันบาท พระปลอมครับ อ้าวแล้วทำไมเขาถึงขายอ่ะ คุณผู้ชมครับ ถ้าเอาพระแท้มาขายองค์ละห้าล้านน่ะ ใครจะซื้อ อ่ะองค์ต่อไปครับ ใครจะซื้อล่ะครับ มันไม่มีคนซื้อ สองหมื่นก็ไม่มีใครซื้อแล้ว พิมพ์ใหญ่ครับลางครับปูนปั้นลงรัก แล้วแล้วคุณผู้ชมคิดว่าพระอะไรที่ปลอมเยอะที่สุด พระที่นิยมที่สุด ขายได้ง่ายที่สุด นั่นก็จะปลอมเยอะที่สุดเพราะอะไรอ่ะ เพราะคนทำปลอมพระออกมามันก็ขายได้ไง องค์ละ วางแบออกมาเนี่ยยี่สิบบาทห้าสิบบาท ที่ไหน ท่าพระจันทร์ กรุงเทพครับ เอ้า แล้วมัน มันไม่ผิดกฎหมายมันไม่บาปเหรอ คุณผู้ชม ย้ำนะครับคนที่ไม่เคยไปท่าพระจันทร์เนี่ย คุณจะเป็นกบในกะลาที่คุณคิดว่าคุณเก่งแล้ว คือพระท่าพระจันทร์เนี่ย พระที่ปลอม ทำเลียนแบบเยอะที่สุดก็คือพระสมเด็จ แต่จะดูใหม่ๆหน่อยนะคน ต่างจังหวัดที่มาซื้อไปเนี่ยแล้วไปวางขายเขาต้องมีวิชาในการแต่งพระทำให้ซีดทำให้มัน แล้วก็ไปอัพราคาต้นทุนห้าสิบบาทต่อองค์ ค่าเดินทางค่าน้ำมันรถ เอาค่าเดินทาง ค่าเสียเวลาเนี่ยอ่า พอไปถึงไปแต่งพระซะหน่อยไปวางขายแผงพระ ต้นทุนห้าสิบบาท บวกค่าเดินทางค่าน้ำมัน ไม่เกินสองร้อยบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมแล้ว ขายได้สามร้อยบาท กำไรเท่าตัวเอาแล้วครับ ถ้าฟุกฟุกห้าร้อยแปดร้อยขายแล้วครับ ต้องกินต้องใช้ ทีนี้เขาทำผิดกฎหมายไหมล่ะคนขายเนี่ย ไม่ผิดนะ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้ แล้วแต่ชอบ ดูแค่ชอบครับท่านผู้ชมครับ ส่วนในคนซื้อ ก็ดูแค่ชอบแล้วดูแค่ฟลุก เผื่อฟลุกเอาไปขายเซียน อ่ะต่อไปเป็นกรุวัดบางขุนพรหมครับ ล่างมาเล็กน้อย เพื่อเอาไปขายเซียน แหมลงทุนแปดร้อย ห้าร้อย แปดร้อยนะ ขายเซียนได้สองแสนก็เอาแล้วเหมือนถูกหวยนะ แต่เชื่อไหมล่ะ คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่มันจะเป็นเรื่องจริงเซียนไม่ซื้อ เซียนคือเซียนห้างคนขายผ้า ที่อยู่บนห้าง ต่อให้เป็นพระแท้เขาก็ไม่ซื้อ อย่าว่าแต่พระปลอมเลย เพราะอะไรอ่ะ ก็อย่างที่เขาพูดแหละครับ ชัดเจนอย่างที่เขาพูดเลยถ้าใครดูแท้ก็ให้คนนั้นซื้อ คุณผู้ชมเอาพระ หนึ่งองค์อ่ะไม่ว่าจะแท้หรือปลอมนะ ไปให้เซียน เขาจะบอกว่าปลอมเพราะเขาไม่ซื้อแล้วก็จะบอกว่าถ้าใครดูแท้ก็ให้คนนั้นซื้อ พระสมเด็จเนี่ย หนึ่งล้านบาทสองล้านบาทไปถึงสิบล้านบาท ถ้าเขาดูแท้ จ่ายเงินล้านสิครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีพระแท้ สำหรับเซียนพระที่จะซื้อเข้า คุณผู้ชมเคยสังเกตอีกอย่างไหม เซียนพระเนี่ยมันจะทำเหมือนกันหมด เวลาขายนะโอ้ย อย่างงั้นอย่างนี้กี่ล้านบาทเนี่ยต้องเท่านั้นเท่านี้ ถ้ามีนะผมให้ห้าล้านสิบล้าน จริงๆแล้วโฆษณาตัวเอง แต่เวลาเขาขายจริงๆเขาไม่เคยบอกนะว่าต้นทุนเขาเท่าไหร่นะ ไม่บอกหรอกไม่มีทางไม่บอกว่าต้นทุนเท่าไหร่ เผลอๆนะ ไม่ต้องเผลอหรอกบางทีพระท่าพระจันทร์เราไปแต่งต้นทุนร้อยบาทห้าสิบบาท อันนี้ ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครนะ แต่เซียนรุ่นเก่าเลยนะส่วนใหญ่ก็เอาพระแท้มาขายนะ แต่เขาแต่งพระ อ่ะต่อไปครับ บางขุนพรหมครับพระพิมพ์ใหญ่ เขาแต่งให้มีองค์เดียวในโลก หาไม่เจอ แล้วก็รวมหัวกันโกงราคา แต่ยังดีว่าเป็นพระแท้ แต่เดี๋ยวนี้พระปลอม ทีนี้ก็ มาตรงที่ว่าเอ้าคุณจะ คนทั่วไปคนขายพระทั่วๆไป ผมมั่นใจแม้กระทั่งคนที่มีชื่อเสียงที่เป็นนักขายพระนะ เหรียญอะไรพวกนี้เหรียญคณาจารย์ เอาเหรียญแท้ที่ไหนล่ะเหรียญแท้มีจำนวนจำกัด พระแท้เอาที่ไหนล่ะพระสมเด็จ พระเบญจภคี หาที่ไหน ไปหาจากเซียนเหรอ จากเซียนเหรอครับเซียนพระขายพระโดยที่ไปซื้อพระจากเซียนอีกคนหนึ่งเหรอมันไม่มีไม่มีทำอย่างนี้ ลูกค้าใครลูกค้ามัน ถ้าคุณเล่นพระตามเซียนพระ คุณจะไม่มีวันที่คุณจะได้พระ ยอดนิยมตามที่เซียนพระพูดนะ เพราะพระยอดนิยมเป็นค่านิยมพิมพ์มาตรฐานสากลมันอยู่ที่ปากเขาพูด แต่ถ้าคุณเล่นพระสะสมพระตามรอตุลา คุณไม่ต้องเอามาให้ รอตุลาดูนะครับเพราะรอตุลาไม่ซื้อครับ รอตุลามีเยอะแล้ว อ่ะและองค์สุดท้ายครับ พระพิมพ์ใหญ่กุวัดบางขุนพรหม ผมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยศึกษาพระเครื่องเนี่ยเชื่อเซียนพระอย่างงั้นอย่างนี้ พอจับได้ว่าเออมันเป็นธุรกิจของเขาก็เลิกเลย ถ้าคุณเล่นพระตาม สะสมพระเครื่องอ่ะอย่าใช้คำว่าเล่นเลย อ่ะเล่นเล่นเล่นก็น่าจะถูกนะคือซื้อมาขายไป เล่นพระตามเซียนพระ คุณก็เป็นแค่ผู้ตาม จนกระทั่งผมตัดสินใจเป็นผู้นำ นำตัวเองครับไม่ได้นำใคร เพราะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อเราได้ เราไม่สามารถผมไม่สามารถทำให้ ใครแม้แต่คนเดียวเชื่อผมได้ ผมก็นำเสนอข้อมูล อย่างแท้จริงด้วย ใจที่เมตตา ไม่มีคำโป้ปดปดเท็จ มันก็แค่นั้นนะ ไม่ได้ต่อสู้กับใคร คนขายพระเซียนพระ คนขายพระตามต่างจังหวัดเขาไม่ได้ โกงใครนะไม่ได้โกหกว่าเป็นพระแท้ แล้วแต่ชอบไง คุณก็ไปส่องดูเอาเองคุณตัดสินใจซื้อเอง เขาได้กำไรองค์ละ สองร้อย สามร้อยต่อวันเขาต้องเขาต้องไปแล้วครับต้องขายแล้ว แล้วแล้วทุกวันนี้นะคุณผู้ชม ยังยังบนห้างนั่นน่ะนั่งกันเต็มเลย วางแผงน่ะ บ่นกัน บ่นกันแทบทุกร้านเงียบครับ คนเดินก็น้อยไม่ซื้ออีก แถมไม่มีใครซื้อ มันก็อย่างนี้แหละ ด้วยความปรารถนาดีครับ อนุรักษ์ไว้เป็นพุทธบูชา จากกันไปด้วยความเมตตาโดยรอตุลาครับ สวัสดีครับ